สวัสดีค่ะ มาพบกับออยแล้วนะคะ ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ลูกค้าก่อนที่จะไปชมรถสวยๆนะคะออยนะคะ จะย้ำที่ตั้งร้านนิดนึง ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนคูขวาเลียบวารีนะคะ หนองจอกนะคะ ระหว่างซอย 30 และซอย 32 นะคะ ลูกค้า ร้านของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันเวลา 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มาไม่ถูกนะคะ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เดี๋ยวออยจะบอกที่ตั้งร้านให้นะคะ อีกทีนึงเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะออยจะพามาพบกับรถตู้นะคะ เป็นรถตู้ 11 ที่นั่งนะคะ คันนี้นะคะเป็น Venturi นะคะ ปี 2010 นะคะ ลูกค้า คันนี้มีดีอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ลูกค้า คันนี้นะคะจะบอกไว้ก่อนนะคะ ข้างหน้านะคะ น้องจะได้เป็นกระจังหน้า เป็นสีโครเมียม มาพร้อมกับโลโก้นะคะ เป็นโลโก้โตโยต้านั่นเองนะคะ ลูกค้าจะบอกว่าคันนี้ ให้ไฟตัดหมอกมาแล้วด้วย ให้ไฟตัดหมอกมาแล้วด้วยนะคะ ลูกค้ายังไม่พอค่ะคันนี้มาพร้อมกับกระจกนะคะ ได้เป็นโครเมียมนะคะ ให้แล้วด้วยปี 2010 นะคะ แต่ได้เป็นโครเมียมสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้ามาดูในส่วนของล้อกันบ้างล้อนะคะ เราก็จะได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า จะบอกว่ายางนะคะ ก็เอาไปใช้นะคะ ได้อีกระยะยาวเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านในกันบ้าง ด้านในนะคะก็จะได้เป็นเบาะนะคะ เบาะหนังเนาะสีดำนะคะ ลูกค้าจะบอกว่าใหม่มากๆเลยนะคะคันนี้ได้เป็นแอร์นะคะ ประจำตัวเลยนะคะ ลูกค้าเบาะนะคะ สามารถหมุนปรับเข้าหาคุยกันได้นะคะคันนี้จะบอกไว้ก่อนว่า ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆสำหรับที่ลูกค้ากำลังมองหานะคะ รถ 11 ที่นั่งนะคะ ลูกค้า จะบอกว่าคันนี้นะคะ ด้านในของเรานะคะ ตรงด้านคนขับนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันเบาะหนังสีดำคันนี้นะคะ ได้เป็นระบบนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ จะบอกว่าคันนี้ได้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ ลูกค้า เครื่องเบนซินจะดีอย่างหนึ่งที่ว่าเขาจะไม่ค่อยดังนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์นี้จะเบามากๆเลยนะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์6 สปีดนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ สีรอบตัวรถบ้างนะคะ ลูกค้าออยจะพามาดูด้านหลังเลย ออยจะมาเปิดตัวกันที่ด้านหลังบ้างด้านหลังของเรานะคะ จะบอกไว้ก่อนว่าเราติดฟิล์มมาให้ใหม่แล้วนะคะ ลูกค้าในดวงที่ 3 อยู่ด้านบนนะคะ และที่ปัดน้ำฝนตรงนี้เนาะได้เป็นกระจกมองหลังมาให้แล้วด้วยคันนี้นะคะจะได้เป็นสัญลักษณ์นะคะ จะบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ .G นะคะ ลูกค้าเป็นนี่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ตัว G เนาะคันนี้มาพร้อมกับ นี่เลยโครเมียม เขาเรียกว่าที่จับโครเมียมตรงนี้เนาะเปิดโครเมียมนะคะ สีโครเมียม และคันนี้นะคะมาพร้อมกับโลโก้สัญลักษณ์ Toyota นะคะ Venturi นะคะ ในตัวเลยแบบนี้ คันนี้นะคะจะบอกว่าได้เป็นสีเดิมนะคะ ออกสีขาวเนาะขาวมุกมุกนะคะ ลูกค้าเป็นสีเดิมสี standard จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นประตูนะคะ สไลด์ซ้ายขวาจะขึ้นฝั่งไหนก็ได้นะคะ สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลย คันนี้นะคะยังไม่พอนะคะ ลูกค้าจะบอกไว้ก่อนว่า ในส่วนของคานนะคะ ตรงนี้เนาะที่ไว้สำหรับเลื่อนประตูนะคะ ตรงนี้จะได้เป็นสีโครเมียมมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าจะบอกว่า สีนะคะ สวยมากๆ โดยรวมออยให้เลยค่ะ 99% นะคะ ลูกค้า คันนี้ได้ 99%เนาะเป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Venturi ปี 2010 นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะจะบอกว่าราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ลูกค้า หรือผ่อนเบาๆที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรหาหรือติดต่อออยได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยค่ะ